ฮัลโหล สวัสดีชาร์คาร์ดแกมเบอร์นิวนะ วันนี้ผมก็อยู่กับผม Bee HGN นะ ก็จะพามาเล่น PB เวอร์ชันเถื่อนนะ เนื่องจากเวอร์ชันปกตินี่เราไม่ค่อยจะนิยมเล่นกันเท่าไหร่แล้ว ชอบอะไรที่เถื่อนๆก็จ้าพวกคุณเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ สำหรับพวกปืนนี่ก็มีครบสรรหานะ สำหรับเซิร์ฟนี่ก็ เปิดเอง ถ้าเกิดจะทำให้มันเล่นออนไลน์ได้ก็ทำได้นะ ผม ไปดูมาแล้ว ดูคนต่างชาติมันเปิดออนไลน์มา แม่งใช้ได้เลยอะนะ ระเบิดก็ขอเป็นระเบิดนี้ หรือว่าระเบิดกบดี ระเบิดกบแบบนี้แล้วกันนะ ส่วนพวกไอเทมนี่ก็ยังใช้ไม่ได้นะ เนื่องจากไม่รู้เป็นอะไรนะ ตัวละครก็เหมือนกัน ต่อให้แม่งแต่งตัวเท่ขนาดไหนก็ใช้ไม่ได้เหมือนกันนะ ใส่หมวกให้เท่ เบลเล่ให้รู้อะ ใส่หมวกให้เท่เบลเล่ให้รู้อะ ยังไงก็ไม่ได้ฮะ ก็ พาเล่นเลยนะ ก็ในนมเต้าใหญ่ใช้ได้อยู่ที่เธอ นะฮะ ก็ นี่อยู่โลกไงมันก็เป็นโลกอยู่แล้วนะ ก็จะมาเล่นกันเลยวันนี้นะ ขอปรับเวลาเป็น5นาทีแล้วก็ ไม่ต้องมีอะไรบ้าง นะฮะ ก็นะ ตัวละครก็จะเป็นตัวละครชายดีอะไรนะ เดินก็เชื่องช้าเหลือเกิน อ๋อสำหรับไอ้ด้านตารางด้านบนนี่ก็ไม่ต้องถามทำไม มันมาถึง ถึงผมได้120ตัวแล้วก็เนื่องจากว่า ถ้าเกิดเป็นแบบนี้นะมันจะ นะฮะ โอ้ สำหรับเกมนี้นะ มันจะหลุดบางปืนนะ ถ้าเกิดคุณใช้ปืนไหนไม่ดีก็จะหลุดทันทีนะ ก็พวกมีเด็กค่อยมีปัญหาเนื่องจากลงแพทมั่วๆตัวๆหมดแล้ว แหลกแหลก เล่นแต่อัดมันแหลกนี้นะ แล้วเวลาผมก็เล่นเก่งไปเลยไอ้เจ้า เนี่ย โอ้ฟังเลยโคตรไกลเลย รอครับรอเหยื่อครับรอเหยื่อ นะฮะสำหรับปืนนี่ก็ ติดไปเลยแม่งมีหัวปีให้ใช้ด้วยนะหัวปรี RPG อะไรนะ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ มีหลายอย่างครับมีหลายอย่างให้สรรหานะ ปืนก็ครบ เซตเลย สำหรับผมก็จะใช้ เจ้านี่แล้วกัน นี่ทำไมมันระเบิดสักทีเนี่ย อุ้ยเบล ความร้อนที่ใช้ได้เป็นกระสุนไวครับ
Массовое убийство. Бронебойный выстрел.
โอ้แหลกครับแหลก ขออภัยที่พูดคำหยาบครับ เมื่ออดใจไม่ไหวจริงๆนะ ว่า ไอ้พวกนี้ก็ระเบิดนิดหน่อยนะปาระเบิดได้ เอาแล้วว่ามันไม่ต้องเลย คีบเลยนะ ปาระเบิดไปแล้ว นะฮะ ก็ พวกระเบิดก็จะมีแค่นี้นะ แค่ไอ้พวกนี้ โอ้แม่เจ้า <laughs> ทำไมเธอสโลว์ขนาดนั้น ระเบิดกันให้ไป อ้าวไอ้เด็ก ไปไหนโอ้โห
Массовое убийство. Бронебойный выстрел.
แหลกนะเนี่ยไม่แหลกนี่เอามากกว่านี้แน่ ว่า โหแบบตายมันสโลว์มากอะ ไม่ใช่มัน balance หรอกนะ delay ก็ไม่มีนะ ก็อาจจะไม่มี delay ด้วย ตายก็ตายเลยโดยทีก็มันก็น็อกนะ โหดนะวันนี้ เฮ้ยไม่ตายนะ อะไร ต้องใส่ต้องซ่อนแท็กเอามาใช้แล้วล่ะ เอาสไนดำเนี่ย หรือสไนเขียวดำ แม่ง ไอ้อะไร ไม่นะ จบแล้วก็ชีวิตผมมาอย่าง โอ้ย โห ไม่ได้กินเลยนะ เอา M200 ไปใช้นะอันนี้ วันนี้ก็เล่นแบบเถื่อนๆไปก่อน วันหน้า <laughs> โอ้โห หน้าก็ เล่นแบบเก็บตังค์กับเซิร์ฟจริงเข้าบ้าง เดี๋ยวว่าเซิร์ฟจริงนี่ก็ มันไม่แหลกนะ นะ ก็ส่วนมากผมก็จะ ท้อผมแล้วไอ้เรื่องการยิง sniper เนี่ย ทหารเก่าเอ้ย ถ้าเกิดจบแล้วใครเป็นอย่างนี้ไม่ต้องตกใจครับ อ่ะเฮ้ย ไม่ใช่ค้างอ่ะเนี่ย น่ะกว่าจะเคลียร์ได้สำเร็จ ก็สำหรับวันนี้ขอกราบสวัสดีทุกคนนะฮะ สวัสดีครับ